สวัสดีครับ เราก็มาชมเหรียญ2บาทปีพ.ศ. 2551 ในสมัยพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่นะครับ เหรียญถึงจะผ่านการใช้นะครับ แบบสมบุกสมบันเลยนะครับ แต่ก็ยังมีความสวยอยู่นะครับ ด้านหน้านะครับพ่อหลวงร9ของเรานะครับ แต่เหรียญปีนี้นะครับจำนวนการผลิตก็10 ล้านต้นๆนะครับ แต่ผมก็ว่าหายากนะครับ เพราะว่าเป็นตัวติดอันดับ2ของเหรียญสีทองเหลืองนะครับ อันดับ1ของเนื้อทองเหลืองนะครับ ก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2557 นะครับ ผมว่าน่าจะหาง่ายมากกว่านะครับ แต่เหรียญ ปีพ.ศ. 2551 นี้ผมมีอยู่เหรียญเดียวนะครับ แต่ปีพ.ศ. 2557 ผมมีถึง30 เหรียญเลยนะครับ ดูนะครับ เพราะว่าปี 57 นะครับ ผลิตมา3 ล้านนะครับ ค่อนข้างที่จะหาง่ายกว่านะครับ แต่เหรียญปีพ.ศ. 2551 นะครับ ถ้าเป็นเนื้อสีเงินนะครับ มีราคาหลักพันยันหลักหมื่นเลยนะครับ